น้องเหม็น วันนี้ทำอะไร
นี่ฮะ หยวกกล้วยเป็นหมูป่า
น้องเหม็น
ตัดต้นกล้วย
สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับยามเช้าเช้านะครับเวลาไม่เช้าแล้วแหละตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกากับอีกสิบนาทีนะครับ
แล้วก็หิวเขา
เดือนสิบ วันนี้หนุ่มเกษตรนะครับกับน้องโฮเหม็น ก็ทำความสะอาดนะครับ ในสวนป่าของเรา ศูนย์รวมแม่พันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับไอศครีมฟลอริดาหรือ กล้วยแดงเอนเซเต้นะครับตอนนี้ก็ไม่มีจำหน่ายนะพี่ๆเพื่อนแล้วการส่งมันส่งไม่ได้นะมี เอฟ ซี เขาส่งรายละเอียดมาให้ดูว่าจำพวก กล้วยนะครับผมไม่สามารถส่งออกนอกต่างประเทศออกนอกประเทศได้ นะครับที่ไทยไม่รับนะครับ ก็หนุ่มเกษตรก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรนะครับแต่ เอฟ ซี เขาก็ส่งมาบอกนะครับว่าการส่งกล้วยมันส่งไม่ได้นะครับพืชชนิดนี้ส่งไม่ได้ ก็เลยต้อง พักนะครับผมพักก่อนพัก แล้วก็ทีนี้มัน มันยาวเกินไปนะครับ เครือรางจืดนะครับผมพวกเถาพวกเถาพวกอะไรเนี่ยมัน ไปขึ้นไปพันกับสาย เชือกพวกม่าน นะครับพอเวลาเราปิด มันปิดไม่ได้นะครับผมเนี่ย ต่อจากนี้ไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับอีกหน่อยชาวเกาหลีเขาก็ไปเกี่ยวข้าวใช่ไหม
นั่นแหละ
เดือนนี้ไหมเกี่ยวข้าวเดือนนี้เดือน
น่าจะ
เดือนนี้หรือเดือนหน้า
ประมาณกลางเดือนนี้แหละ
น่าจะกลางนี้เดือนนี้นะครับผม
เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว
อากาศเริ่มหนาวเย็นนะครับอากาศเริ่มเปลี่ยนการเลี้ยงไม้ก็เพิ่มระดับความอุ่นปรับอุณหภูมิให้ให้ได้นะครับผม ที่ไทยประเทศไทยถือว่าโชคดีมากนะครับเลี้ยงไม้เลี้ยงอะไรเลี้ยงไม้เลี้ยงสัตว์ ชนิดต่างๆนะครับผม ก็จะค่อนข้างที่จะ เลี้ยงง่าย ทำง่ายนะครับผม การเกษตรเนี่ยพูดง่ายง่ายก็คือที่ประเทศไทยเราถือว่าโชคดีมากนะภูมิอากาศดีอากาศดี ดินฟ้าอากาศดีนะครับผมช่วงนี้ก็น้ำท่วมเนาะที่ไทยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับพี่ๆเพื่อนที่ทำสวนลงทุนเยอะๆแล้ว เจออุทกภัยนะครับผมน้ำท่วมอย่างเงี้ยก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมขอให้ผ่านไปด้วยดี นะครับสู้ๆครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทาง บ้านเมืองเรานะครับผมเศรษฐกิจไม่ดีนายก ก็ ไม่ดีนะครับผมก็ <laughs> ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
คือว่าลูก
ก็ไม่ดีจริงๆทั่ว ก็เดือดร้อนกันไปทุกทุกหย่อมหญ้านะครับผมนั่นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับขอให้ผ่านวิกฤตนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจนะครับการบ้านการเมืองการบ้านการเมืองก็ไม่ดีสักอย่างเนาะ นะครับหนุ่มเกษตรคงจะไม่ได้กลับง่ายหรอกนะครับต่อสัญญากับน้องโฮมินต่อ ยาวเลยนะครับเดี๋ยวเถ้าแก่เขาก็จะไปซื้อ บ้านให้เราอยู่แล้ว <laughs> ฝังอยู่เกาหลีนี่แหละเนาะ
ก็จะแบ่งสวนให้โซนหนึ่ง
อ่า อ่าการเงินก็ดีนะครับเศรษฐกิจเขาก็ดีการเมืองเขาก็ดีเขา เป็นระบบระเบียบดีนะครับพี่พี่เพื่อน ดังนั้นคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็ มาตัด นะครับ เคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ให้ลงให้ดูอีกนะครับสำหรับคนที่มีกล้วยแล้วต้นมันสูงเกินไปนะครับ อ่าพวกลมพวกพายุเข้ามาแล้วมันพัดทำให้ต้นไม้อาจจะต้นกล้วยสูงๆอาจจะล้มได้นะครับดังนั้นหรือว่าปลูกตามหน้าบ้านแล้วไปโดนหลังคาโดนอะไรนะครับผมไปโดนสิ่งของ เราเอ๊ะเราจะทำยังไงเนาะ
อุ้ยพี่หนุ่ม ระวังงู
ไหนล่ะงู
นี่ไง
ไหนล่ะ
นี่ไง
นี่นะโอ้งูงูจะฉกเนี่ยน้องผมเห็นว่างูแล้วมั้งงู <laughs> เหมือนจงอางเลยใช่ไหมน้อง <laughs> ก็ เราจะทำยังไงดีนะครับต้นมันสูงสูงแล้วเนี่ยอย่างสวนหนุ่มเกษตรมันจะมี ด้านบนจะเป็นสแลมเนาะนะครับทีนี้ใบกล้วยหรือก้านกล้วยมันไปพันกันเวลาปิดนะครับช่วงหน้าหนาวมันปิดไม่ได้ เราต้องมาตัดนะครับ ตัดบางคนบางท่านมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าแนวทางมันตัดตัดแล้วเอ้ยเขาจะตายหรือเปล่าหรือมันเป็นยังไงหรือเปล่ามันจะเปื่อยจะเน่าจะตายหรือเปล่าไม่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 เป็นไรนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมคนที่รู้แล้วก็ดู นะครับเพื่อความบันเทิงแล้วกัน ตัดเป็นหน้าเค้กตัดยังไง นะครับผมจะตัดจะตัดเฉียงหรือตัดตรง เนาะเนี่ยกล้วยราคาเงินหมื่นเงินแสนนะครับสามารถตัดได้เลย นะครับวิธีง่ายๆตัดแล้ว รอใบใหม่ออกนะครับเป็นกล้วยต้นเตี้ยเลยนะครับเลี้ยงทรงใหม่สวยใหม่ เอาแบบสวยๆเลยให้ลูกค้าเขาได้ถ่ายรูปถ้าต้นยาวสูงเกินไปลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูความด่างความสวยได้นะน้องผมเห็น ดังนั้นเราต้องตัดทอนลงมาให้มันเตี้ยให้มันสั้นเลย
อย่างงี้เหรอไม่เห็นเลยว่ามันดัง
เนี่ย เราเราไม่สามารถดูได้เลยนะครับผมแล้ว
แต่ล่างใบ
พื้นที่เรานะครับเขาเรามันมันต่ำกล้วยมันยิ่งเลี้ยงนะครับปลูกใส่เนื้อดินยิ่งสูงขึ้นโตโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับใบยิ่งจะไปพันกับสิ่งของเรา ดังนั้นเราตัดทอนลงมา เอาให้มันสั้นที่สุดนะครับเนี่ยให้ต้นเตี้ยอยู่ประมาณที่หนุ่มเกษตรตัดประมาณห้าสิบเซนหรือแปดสิบเซน หรือเมตรหนึ่งก็ได้นะครับตามความเหมาะสม ตัดแล้วก็ห่อไว้นะครับตัดเฉียงๆเราทำหน้าเค้กเลยทำหน้าเค้กยังไงเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะตัดให้ดู นะครับ ทำหน้าเค้กยังไงเดี๋ยวจะตัดให้ดูว่า ทำยังไงถึงจะให้หน่อ เนี่ย เขาเรียกว่าหยวกนะหน่อเรียกอะไรทางด้านในเนี่ยมันมันโผล่ขึ้นมาง่ายๆนะครับผม พอตัดแล้วก็ห่อไว้กันพวกน้ำหนุ่มเกษตรเปิดสปริงเกอร์นะครับผมไปโดนแล้วกลัวมันเปื่อยมันเน่าเราก็ต้องใส่ถุงไว้ วิธี ถ้าตัดอย่างนี้นะครับผม จะเหมือนเราตัดเตือนไม้ฟิโลชนิดต่างๆถ้าเราตัดเตือนตัดอะไรนะครับผม พวกตาพวกหนอพวกอะไรมันจะ เหมือนมันโดนเตือนตัดเตือนเหมือนโดนอะไรไปกระทบกระทั่งเขานะครับผมเตือนแล้วทีนี้พวกตอพวกหนอพวกอะไรเขาจะ รีบแทงขึ้นมาเลยนะครับเขากลัวต้นแม่ต้นอะไรเขาตายนะครับผมก็พูดง่ายๆไม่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 หนุ่มเกษตรไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ชัดเจนนะก็คือแบบตัดเตือนนะครับผม ตัดแล้วพวกตาพวกหนอพวกอะไรมันจะโผล่รีบโผล่รีบอะไรขึ้นมาเลย แล้วหนุ่มเกษตรจะตัด เนาะ เดี๋ยวรอให้น้องผมเห็นจับกล้องให้ วันนี้ก็อากาศนะครับฝนตกเหมือนที่ไทยนะครับตกแต่เช้าเลยนะครับพายุเข้า จะเข้าหน้าหนาวนะครับฝนส่งท้ายแล้ว ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นโควิดเนาะน้ำท่วมอีกต่างหาก การบ้านการเมืองไม่ดีเศรษฐกิจก็ไม่ดีย่ำแย่กันทุกอย่างพี่ๆเพื่อน เป็นกำลังใจให้เลย ฝั่งนู้นที่หนูเศษตัดไว้ก็ยาวอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูต้องไปตัดใหม่ รกรุงรังแต่รกก็เป็นธรรมชาติเกาหลีนะครับประเทศเกาหลีเขาเขาชอบแบบนี้ นะครับ ร่มรื่นนะครับผมแล้วก็เราแหล่งรวบรวมแม่พันธุ์ เราเราจะปลูกไว้ที่นี่พอเวลา ถึงเวลามันยาวมาเราก็ตัดไปขยายไม้จำหน่ายให้กับลูกค้าชาวเกาหลีนะครับผม ไม้คัตเตอร์นะครับ ตัดไปเลย เรียบร้อย โอเค เนี่ยประมาณนี้นะครับตัดเฉียงสามสิบหกองศาถึงสามสิบเก้าองศานะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำตัดเป็นหน้าเค้กไปเลย ตัด เล็มไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นเหมือนหน้าเค้ก เพราะว่า มันจะได้ไป ไม่ต้องไป เราจะได้เห็นหน่อเขา ได้ละ ตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดเป็นชั้นเป็นชั้นไปเหมือนคล้ายๆหน้าเค้กเราเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้เขาอมน้ำมากนะครับ ร้อย ทำยังไงก็ได้ครับง่ายๆ ตัดแต่งลงไปอีกนิดนึง ใช้เวลา เห็นไหมน้องก็เหม็น
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหม โอเค แต่อีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่คือหน่อที่เขาจะแทงขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอีสานเขาเรียกอะไรนะเขาหยวกเนาะหยวกใบใหม่นะครับผม
หยวก
เนี่ย แบบนี้นะครับ เขาจะขึ้นไวที่สุดเลย นะครับกันพวก กันเปื่อยกันเน่าได้สบายเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็จะห่อห่อถุงประมาณนี้ให้น้องโฮเมนดู นี่คือการห่อถุง ห่อห่อหรือจะห่อเม็ดก็ก็ก็ได้พี่เพื่อนแต่หนุ่งเศษห่อกันกันอะไรกัน พวกนกพวกไก่พวกอะไรใช่ไหมน้องโฮเมน พวกนกพวกไก่มาจิก ใช่ไหมเขาชอบมาจิก
ใช่
แล้วก็ห่อไว้กันพวกโลบน้ำ เราสเปรย์สปริงเกอร์เงี้ยไม่อยากจะให้เขาโดนมากโดนมากอาจจะเปื่อยได้นะครับผมโอเค จะประมาณนี้อ่ะ โฮเมนมองอะไรนะโอ้ยมองสัตว์สาวๆเกาหลีน้องโฮเมน
มาหมักตัว
นี่ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับให้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับท่านไหนที่ มีกล้วยเงินล้านเงินแสนนะครับผมถ้ามันยาวเกินไปนะครับกลัวพายุเขาจะพัด ทำให้ไม้ กล้วยเราล้มได้นะหรือว่าจะตัดทอนให้มัน ได้ดูความสวยงามแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือพวกระบบหน่อก็จะขึ้นมาไวพี่ๆเพื่อน นะครับเราตัดเราเตือนเราตัดเตือนเหมือนไม้ฟิโลชนิดต่างๆนะครับพวกหน่อพวกตาเขาก็จะรีบโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับผม สู้ๆกันต่อไปนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ